ได้แล้วเดี๋ยวเข้าสู่ช่วงต่อไปนะครับเป็น Stock Focus นะครับก็เดี๋ยวพบกับนบกันเลยสวัสดีครับนบ
สวัสดีครับพี่มนต์สวัสดีครับไบรท์ก็สัปดาห์ที่แล้วตลาดหุ้นไทยปรับตัวขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเป็นการปรับตัวขึ้น ห้า สัปดาห์ติดต่อกันครับก็ได้แรงหนุนจากความคืบหน้าการเจรจาการค้าโดยเฉพาะอังกฤษเนี่ยเขาได้กรอบข้อตกลงการค้ากับทางสหรัฐแล้วก็สร้างความหวังว่าประเทศอื่นๆเนี่ยก็น่าจะมีความคืบหน้าในการเจรจาการค้าตามมานะครับอย่างเช่นอินเดียเกาหลีใต้แล้วก็รวมถึงญี่ปุ่นด้วยนะครับขณะที่ราคาน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ ก็ฟื้นตัวขึ้นมายืนเหนือระดับ หกสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้วก็ทางธนาคารกลางจีนเนี่ยก็มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอ้างอิงลงนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปรับลดตัว อาร์ อาร์ ลงด้วย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ตัวสภาพคล่องในระบบของจีนเนี่ยดีขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นประมาณสักหนึ่งล้านล้านหยวนอันนี้ก็เป็นผลดีกับเรื่องของตัวเศรษฐกิจนะครับ สำหรับแนวโน้มในสัปดาห์นี้เนี่ยเรามอง เซ็ต Index เนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นก็ทดสอบระดับแนวต้านนะครับที่ประมาณ หนึ่งสองสองศูนย์ ถึง สองสอง ซึ่งผมคิดว่ามีโอกาสสูงที่จะผ่านไปได้ก็ถ้าจำกันได้เนี่ยเราให้ราคาในแง่ของเป้าหมาย เซ็ต Index ในเชิงกลยุทธ์เนี่ยรอบนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุดแต่ว่าก็จะมีแนวต้านระหว่างทางอยู่ที่บริเวณ หนึ่งสองสามห้า นะครับแล้วก็ส่วนแนวรับเนี่ยเราประเมินไว้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ก็อยากจะให้เน้นที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ มากกว่าส่วนแนวรับระหว่างทางเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย จุดนะครับก็คาดว่าจะได้อานิสงส์จากเรื่องของตัวการเจรจาการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐที่ก็ถือว่าดีกว่าคาดนะครับเพราะว่าได้มีการปรับลด ตัวภาษีการค้ากันเนี่ยระหว่างกันเนี่ยลงมา หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้สหรัฐเนี่ยมีการเก็บภาษีสินค้าจากจีนเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนจีนเนี่ยเก็บภาษีกับสหรัฐเนี่ยอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนปัจจัยในประเทศเนี่ยก็จะเป็นเม็ดเงินกองทุน ที เอส จี เอ็กซ์ เนี่ยที่จะเริ่มไหลเข้าในสัปดาห์นี้เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นการเปิดขายสัปดาห์นี้ก็จะเริ่มมีเม็ดเงินไหลเข้าจริงๆนะครับส่วนภาพรวมงบไตรมาสหนึ่งเนี่ยที่ออกมาแล้วประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็โดยรวมเป็นไปตามคาดแล้วก็ดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะครับก็ทำให้ ตัวมีแรงเก็งกำไรนะครับคาดว่าจะมีแรงเก็งกำไรต่อเนื่องในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ สำหรับหุ้นเด่นในสัปดาห์นี้นะครับ เรามองหุ้นที่ยังอยู่กับการเก็งกำไรงบไตรมาสหนึ่งแล้วก็ทางเทคนิคเนี่ยผมถือว่ามีโมเมนตัมการฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีนะครับตัวแรกที่อยากจะแนะนำก็คือตัว STECON ครับผมก็กำไรไตรมาสหนึ่งเนี่ยคาดว่าจะอยู่ที่สองร้อยสิบล้านบาทอันนี้เติบโตก้าวกระโดดเยียร์เยียนะครับแล้วก็จะฟื้นตัวจากที่ขาดทุนในไตรมาสที่สี่ก็หลักๆมาจากเรื่องของเงินปันผลลัพธ์จาก gulf นะครับแล้วก็ไม่มีการบันทึก การซ่อมแซมโครงการหนองบอนอันนี้ก็น่าจะทำให้ผลกำไรเนี่ยออกมาดีขึ้นมากนะครับส่วนแนวโน้มกำไรในไตรมาสที่เหลือของปีนี้เนี่ยก็คาดว่าจะอยู่ในช่วงของการฟื้นตัวต่อเนื่องเพราะเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องมีการรับรู้โครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกับสายสีชมพูแล้วแล้วก็การก่อสร้างเนี่ยก็น่าจะมีการเร่งตัวขึ้นนะครับตอนนี้เนี่ยเราประเมินงานในมือของเขาเนี่ยอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาทนะครับแล้วก็เป็นหุ้น turnaround ในปีนี้ครับผม เรามีการปรับเป้าพื้นฐานขึ้นนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาในแง่ของเป้าหมายเชิงกลยุทธ์เนี่ยเราให้ไว้ที่ แปดจุดหนึ่งห้า บาทส่วนราคาตัดขาดทุนสัปดาห์นี้เนี่ยในเชิงกลยุทธ์เราให้ไว้ที่ หกจุดแปดห้า บาทครับอีกตัวหนึ่งก็เป็นหุ้นที่คาดว่างบจะออกมาดีคือตัว TASCO นะครับก็กำไรจะเติบโตได้ค่อนข้างดี year on year นะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาทอันนี้ก็เป็นอานิสงส์จากเรื่องของงบประมาณเนี่ยไม่มีความล่าช้านะครับก็ทำให้ยอดขายในประเทศเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ยอดขายในประเทศเนี่ยก็มี margin ที่ดีกว่ายอดขายในต่างประเทศนะครับการตลาดกลางส่งออกแล้วก็ตัวนี้เนี่ย พี อี เนี่ยก็อยู่แค่ประมาณสัก สิบถึงสิบเอ็ด เท่าแล้วก็มี dividend yield ได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเราให้เป้าหมายเชิงกลยุทธ์อยู่ที่ สิบหกจุดหก บาทแล้วก็ราคาตัดขาดทุนอยู่ที่ สิบห้าจุดสอง บาทครับสำหรับหุ้นแนะนำในสัปดาห์ที่ผ่านมาคือตัว ซี พี ออล ก็ให้ผลตอบแทนเป็นบวก สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ได้เงินปันผลมาด้วยนะครับ หนึ่งจุดสามห้า บาทก็ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี วันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมาอีกตัวหนึ่งก็เป็น เอฟ เอ็ม นะครับก็ให้ผลตอบแทนเป็นบวก ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ผลตอบแทนของหุ้นแนะนำในสัปดาห์ที่แล้วเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ดีกว่าเซ็ตที่เซ็ตขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับปัจจัยที่น่าติดตามนะครับอย่างแรกก็คงจะเป็นการประกาศผลประกอบการในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับสำหรับไตร ไตรมาสนี้นะครับก็สัปดาห์นี้ก็จะเป็นการประกาศผลประกอบการแล้ว ส่วนปัจจัยที่สองเนี่ยผมคิดว่าน่าจะติดตามในเรื่องของ เอ็ม เอส ซี ไอ Review นะครับซึ่งจะเปิดเผยวันที่ สิบสาม พฤษภาคมก็คือวันนี้แต่ว่าเราจะรับทราบผลเนี่ยคือวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็อยากจะให้ติดตามข่าวเกี่ยวกับการ ความคืบหน้าในการเจรจาการค้าซึ่งเห็นประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเขาบอกว่าจะมีการพูดคุยกับประธานาธิบดีสีเนี่ยในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะครับในแง่ของตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของไทยจะเป็นดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของไทยนะครับคาดว่าจะออกในช่วงปลายสัปดาห์นี้ส่วนทางสหรัฐเนี่ยมีตัวเลขที่สำคัญหลายตัวโดยเฉพาะตัวเลขเงินเฟ้อนะครับจะออกวันนี้นะครับก็ตลาดคาดว่า Core ซี พี ไอ เนี่ย น่าจะเร่งตัวขึ้นนะครับ month on month ก็คือจะบวก ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ month on month จากเดือนก่อนหน้าที่บวก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนดัชนีราคาผู้ผลิตก็จะออกในสัปดาห์นี้เหมือนกันแล้วก็รวมถึงผลผลิตภาคอุตสาหกรรมแล้วก็ยอดค้าปลีกของทางสหรัฐนะครับ หลายประเทศในสัปดาห์นี้จะออกตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งนะครับอย่างเช่นอังกฤษยูโรโซนแล้วก็ตัวญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ผลผลิตภาคอุตสาหกรรมของอังกฤษเนี่ยกับยูโรโซนเนี่ยจะออกวันที่ สิบห้า พฤษภาคมส่วนของญี่ปุ่นเนี่ยจะออกวันที่ สิบหก พฤษภาคมครับของผมมีประมาณนี้ครับ